พิธีส่งสการตานคาบ พระครู ยัด วัดพระ ยุสิกร อายุ 33 ปี เจ้าอาวาสวัด เจดีย์หลวง ซึ่งเนื่องจาก วัดพระธาตุ พิธีพระราชทานเพลิงศพ พระครูอุดมศิลกิจ จะมาเดินทางนำมา เผา พิธี ยอดสรีระสังขารพระครู ชัยวมกร หรือครูบาวิทย์ และ เดี๋ยวเฮาจะมีก๋านนำผ้าบังสุกุลมาเด้อ ทัศนชาวัฒน์ พระนายาพหล โอเปปาติสังขารัง พุทธัง อภิปูชยามิ เด็กชายวัฒน ไสยคม นายวัฒนะส่วนอำเภอลี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง อภิปูชยามิ ผ้าบังสุกุลตี้สาม พระวุฒิชา พระคุณจี อโบเรสังโบเร จุดเตียน เปิดสวิตช์ไฟ ทั้งหมด ก๋านจะเยียะ พิธีส่งสก๋านตานคาบเด้อ ว่าเจ วาระ ยะสะปะหัง อะระหัง สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธ วันตาสังโนหัสดีลิง พระใจ สัปปะนะไทโย ใจ ปัจ ใจ โย พายุ จาโย จา ปา ลัน วาส วิ จาโบ โย ใจปะวิตัง จะปะละ จะสะ ภะวินา
ดิฉันแนะนำเซนโซไดน์มัลติแคร์ค่ะ
เวลาปะจะปะละปะ วา ทะ ประนะวานา อุนตุวา วาจา ปะสาวา นา สลาย วุฒ วัฒนาโส ปีด วาจา ปา ปะ จา โย ย บะจโย โอเค ก็จะเป็นพิธีทรงสการตานขาบ เด้อของครูบาวิทย์เด้อ จะมีบอกไฟ นัก แต่ บอกไฟหลายพัน และนกมามี ยกเว้นทั้งมามีทั้งมีทั้งหมดเลยมีหลายเซต คือจุดในงานใหญ่มีปฐมงานใหญ่เด้อ ก็จะเป็นพิธีทรงสการแล้วเด้อ จิตลูกบอกไฟ สาธุ สาธุ ลิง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  ลิงลิง เอ๊ จริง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  จริง ตึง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  ตึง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  ตึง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  เอ้ตื้อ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  ตื้อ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  แปะแปะแปะตึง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  ตึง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  แปะตึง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  ตึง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  ตึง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  ตึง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 เอ้ดือดือตื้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 อตึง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 เอ็น ตึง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  ตึงตึง ตึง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  ตึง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  ตึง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  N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  L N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  ลิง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  ลิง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  เอ๊ปีสวิตไฟ ตื้อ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 ตะลือตื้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 อ ตื้อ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  ปึ้งตะเป่งปึ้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 งดิ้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 ง ปึ้งปึ้งปึ้ง ปึ้ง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  ปึ้ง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 จริงจริง ปึ้ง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  ปิงปิงปิง บิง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  บิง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  ปิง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  A A N N N ตะลิงปิงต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 ิง เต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  เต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  ตึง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  ตึง ตึงตึงตึง ตึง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  ตึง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  ตึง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  ตึง ตึงตึงตึง ตึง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  ตึง พิธีทรงสการตานขาบ พระครูอุดมศิลกิจ ท่านได้ไปสู่สวงสวรรค์ไม่ดีไม่งามเด้อปราสาท ทรงนกหัสดีลิง ก็เป็นทรง ตีมัน สุก โซกเด้อ <coughs> ดับตัวปราสาทดับตัวปราสาท ดับตัวปราสาทดับตัวปราสาทเลย ดับตรงหัวนกนะตรงหัวนก ดับ รถดับเพลิงมาทางซ้าย <coughs> มาทางซ้ายมาทางซ้าย <coughs> มันไหม้แล้วมันไหม้ฐาน <coughs> ปอปอปอ เร็วๆเข้าใจ ดับดับดับต้องฐานดับต้องฐานก่อน ดับต้องฐานไปก่อน ดับตรงฐาน จับมือแรงๆไปเลย ดับ ดับตรงปีกนกดับตรงปีกนก โอ้ไม่ดีไม่งามเด้อ ไม่ดีไม่งามขนาด ฟ้านะพระเจ้า อะขจาย ดับตั้งเซอร์ไปก่อนดับตั้งเซอร์ ตั้งเซอร์ ตั้งมันซื่อๆได้ ตั้งมันซื่อๆ ไม่หัวไปแล้วไม่หัวไม่หัว เร็ว ครูบาไม่ดีไม่งามเด้อ เร็ว ดับ <coughs> เข้าใจดับเด้อ ไม่ดีไม่งาม มันไม่ดีไม่งามเด้อ โอเค ไม่ดีไม่งามกับไฟ พระครูอุดมศิลกิจ ไม่ดีไม่งามครูบาเด้อ ไฟไม่ดีขนาด ช่วยเป็นศิลปิน รถดับเพลิงดับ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  เป็นไส้ ดับตรงหัวนก ดับขจาย นกหัสดีลิงค์ขจายดับ ไม่ดีไม่งามขนาด Amazing นะ เข้าใจว่า <laughs> ไก่หัวเด้อ ติ้ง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  นกหัสดีลิงค์ไม่ดีไม่งาม ใจกับครูบาเด้อ โอ้ไม่รู้บ่แล้ว ครูบาไม่ดีไม่งามขนาด ว่า ช่วยดับเด้อ วัด ดับตัว สักครู่ กระจายดับเด้อ โอ้ไฟไม่ดีไม่งามนักขนาด ไฟไม่ดี ส่งสการตานขาบ โอ้ไม่ดีไม่งามหมดเลยเด้อ <coughs> ดับเข้าใจดับ มาดับเข้าใจ มาดู Amazing นะ มาเข้าใจดับ โอเค ช่วยกันรับ เพลงกันหมด โอเค แต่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